สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นำเสนอแนวทางดับหลักร้อยนะครับ นำเสนอแนวทางดับหลักร้อยนะครับเราใช้หลักพันนะครับ หลักพันเป็นตัวกำหนดนะครับผมนะหลักพันนะครับ มาดูในส่วนของเอ่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับดับเลขเก้ามาที่เลขสี่นะครับเก้าดับอยู่ สิบหกสิงหาดับศูนย์มาเจ็ดนะครับศูนย์ดับอยู่ หนึ่งกันยาดับหนึ่งมาสี่นะครับหนึ่งดับอยู่แล้วก็สิบหกกันยาดับห้ามาแปดนะครับห้าดับอยู่ และก็หนึ่งตุลาศูนย์ดับมาที่สองนะครับสองอ่าศูนย์ดับอยู่นะครับ สิบหกตุลาครับผมสิบหกตุลาก็จะเป็นเจ็ดดับมาที่สี่ เจ็ดดับอยู่ หนึ่งพฤศจิกหนึ่งดับมาเก้า หนึ่งดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกสามดับมาที่เก้า สามดับอยู่ นะครับหนึ่งธันวาเจ็ดดับมาที่ศูนย์ เจ็ดดับอยู่สิบหกธันวานะครับผมหนึ่งดับมาที่เจ็ด หนึ่งดับอยู่ แล้วก็สามสิบธันวาดับหกมาที่ห้านะครับหกดับอยู่ สิบเจ็ดมกรานะครับผมนะสิบเจ็ดได้ดับห้ามาที่เก้านะครับห้าดับอยู่หนึ่งกุมภาดับห้ามาที่ศูนย์ ห้าดับอยู่ สิบหกกุมภาดับเจ็ดมาที่สาม เจ็ดดับอยู่แล้วก็หนึ่งมีนาดับหนึ่งมาที่หกนะครับหนึ่งดับอยู่แล้วก็สิบหกมีนานะครับดับสามมาที่หกนะครับสามดับอยู่มาดูวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ดับเลขเจ็ดนะครับ ดับเจ็ดมาสี่นะครับเจ็ดดับอยู่แล้วก็สิบหกเมษายนดับสามนะครับมาที่ห้า สามดับอยู่แล้วก็สองพฤษภาดับสามมาที่หนึ่ง สามดับอยู่ในส่วนของวันที่สิบหกงวดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเลขศูนย์ดับหลักร้อยนะครับศูนย์ไม่มาหลักร้อยเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ